ขอเฮี ior, ยอมมีความสุขความเจริญบุญกุศลที่ได้ใ,ใส่บาตรขอเฮียปกปความักษา ป็นบุญติไปกับตัวขอมนวยอวยพรสิตโมัโลกวิราตมาเตอวา

อวยพรสัพพ <hak> ีต <c oughs> oh, <sm cooks in quiet> <fine> ีโยวิวาจันโตสัพพโลกวินาสัามเทภวตุรโยสุขีทีธายยโกภาวติวา

ขอผู้เป็นบุญกุศลน,นำทางเือยาสีมีความทุกขความเจริญขออวยพร สัพพิโยริวาจันตุสัพโลโกวินาสตุมาเตภาวันตาลอยสุขีบิคาโยโกภาวะอะพิวาอาณาสิลิสานิกังวุทธาปัจจานิยุตตาโลธรรมะวันทิติอายุวันโนสุขังภาร ก็ได้เไ้ใหญ่ละขอ้ยพอสัทีที่ริมราฉันตุสาปโลโควินาสันตุมาเปภาวา สุขีที <S <S <deve> ่า <wel> ย <ds> ุโกภวาปิวาทานาสีลิสเดจังุูธาปัจจานิโรจัตโรธรรมวาตานติอายุกนสุขังภะัง อ่าคุณยากลับมา อมกไไ็ไม่้ข <c oughs> อปอนปอนเธอขอ,อตัวท่านมีความสุขความเจริญสัพพิติโยวิวัจันตุตัปปโลกุมิดาสตุมาเตภาวันตันตาลายโยทุกิริยายโกภาวะอภิวาทนาสิ กันิจุตธาบาณีโยกตโลธรามาวัตติอายุโนทุกขะพะละ สัพพิติโยวิวัสันโตทัปะโลโปวินาสตุมาเตภาวันตังตลายโยตุทิฏฐิตโยภาวะอิวทานาสินิสาเดจงพุทธาปชาิโนจตาโลมะมันติอายุวโนสุพังะลมันอี้หนาวเมือ อยากแก้บดีน้อยมันเก็บเอาหน่อยขอปอนปอนพุไม่ฆอ่สัพพิติโยวิจันโตสัพพโลโกวิลาสตุมาเทวาวันตาลนายโยตุกิติชายุโกภาวะวิวะจาลสิสานิจังปทาปัจจานิโย กตัตโลธรรมวาคัลิยมารุตปาลเย็นโลกวันนี้ไม่ยาิโยมนะครับท่านโมทนาบุญพระสมเอาบุญเราเอาคนเดียวอบุญนี้ทอเอาคนเดียวเน้อ เป็นบูกรกลารั้งวันทรงช่ำมาขออํานวยอวยพรให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญมีพลังไปาาสมบูรณ์อ๋อปมดผลฟ้อนสัพพีนิยมวาจัตตุสาพาโรโกวินาสตุมาเตปาวังปัมตาลายุปุิีติทายุโภมาวิาวา